ชายส่วนที่เหลือก็ มือกดลงหน่อย สอดเสียบ ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการเก็บชายต่อข้าวต้มมัดของเราจะได้แน่นอยู่ดีนะคะ ดึงไปค่ะ นี่ดึงไปแบบนี้ใครจะเก็บไว้ หิ้วถือแบบนี้ก็ได้ หรือ ใครจะตัดออกก็ได้นะคะ นี่ แค่นี้ก็ได้ข้าวต้มมัดแล้วค่ะหนึ่งคู่สวยๆแน่นดีไม่มีหลุดแบบนี้เลยค่ะ การทำข้าวต้มมัดนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำข้าวสารเหนียวค่ะ เปิดน้ำใส่แช่ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วแต่ข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวใหม่นะคะ พอแช่ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรานำไปล้าง สัก สองสาม น้ำให้ใสสะอาดดี แล้วก็ใส่ตะแกรงพักเสด็จน้ำไว้นะคะก่อนอื่นเราก็ตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีนะคะ นำถั่ว เขียวเลาะเปลือกจะมีเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นก็นำไปล้างน้ำสัก สอง สาม สี่ น้ำให้น้ำใสสะอาดดีค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใสแช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้นิ่มดี พอครบเวลาก็ล้างอีกสัก สามสี่ น้ำให้ใสสะอาดดีเลย จะได้ไม่เหม็นเขียวนะคะแล้วก็นำมาใส่ผ้าขาวบาง นำมานึ่งให้พอสุกก่อนค่ะ เกลี่ยออกแล้วก็ทำ เป็นรูๆหน่อยค่ะ ให้ความร้อนผ่านจะได้ สุกทั่วถึงกันนะคะ จากนั้นก็ใช้ ชายผ้าขาวบางปิดคลุมเอาไว้จะได้ละอุดีค่ะ หรือใครมีหวดใช้หวดนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีหวดใช้ห่อผ้าขาวบาง ใช้ซึ้งนึ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ นึ่งต่อประมาณ สิบห้า นาทีให้พอสุกดี ไม่ต้องเละไม่ต้องเปื่อยนะคะ พอเรานึ่งครบเวลา สิบห้า นาทีนะคะ นี่ถั่วของเราก็สุกดีแล้วค่ะ สุกนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่ต้องให้เปื่อยให้เละเกินค่ะ ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ ไปเราก็จะมาทำการผัดข้าวกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำ น้ำตาลทรายเราจะใส่ทีหลังนะคะ ใบเตยค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลทรายตั้งแต่แรก น้ำตาลทรายมีความหวานจะไปรัดตัวข้าวสารของเรา จะทำให้แข็งกระด้างไม่สุกนะคะ เวลานำไปนึ่ง ใบเตยเพิ่มความหอมไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวสารที่เราล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ลงไปนะคะ จากนั้นก็ ผัดต่อค่ะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไหม้ก้นกระทะได้นะคะ ผัดต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ คนต่อ เรื่อยๆ ผัดจนข้าวสารดูดซึมเอาน้ำกะทิของเราค่ะ จนความหอมของใบเตยออกมาเลยนะคะ พอเราผัดมาสักพักข้าวดูดซึมเอาน้ำกะทิแห้งดีแล้วค่ะ เม็ดข้าวก็จะมีความอืดขึ้นนิดหน่อย จากนั้นให้เราใส่น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนผัด ให้น้ำตาลละลายเข้ากับข้าวดีค่ะ ทำแบบนี้ผัดแบบนี้ ข้าวของเราจะเหนียวนุ่มดี ไม่แข็งนะคะ พอเราผัดน้ำตาลละลายเข้าดีแล้วค่ะ เข้ากับข้าวดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่ถั่วเหลืองที่เรานึ่ง สุกพักไว้เมื่อกี้นะคะ นึ่งสุกแล้วค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้ถั่วเหลืองแทรกซึมเข้าไปอยู่ใน ตัวข้าวของเราดีค่ะ นี่ถั่วเหลืองเน้นๆเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตา เทใส่ชามพักไว้ให้อุ่นสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไป ห่อใบตองกันนะคะ นี่พอเราเตรียมทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการห่อข้าวต้มมัดของเรากันค่ะ แพทจะใส่ไส้กล้วยไปด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าเลือกที่สุกงอมค่ะ จะได้มีความหอมหวานแล้วก็นิ่มดีไม่แข็งนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็เอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ จากนั้นก็ตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่กล้วยเยอะมากน้อย ประมาณนี้นะคะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมค่ะ ตอกนะคะ ไว้มัดข้าวต้มมัดของเราค่ะ ตอกถ้าเกิดซื้อมาเส้นใหญ่เกินก็ฉีกแบ่งครึ่ง นำไปแช่น้ำให้นิ่มดีนะคะ จะได้มัดง่ายค่ะ ใบตองของเราค่ะ ใครจะซ้อนใบตองก็ได้หรือว่าไม่ซ้อนก็ได้นะคะ ตากข้าววางใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยกล้วยค่ะ แล้วก็โปะข้าวไปอีกสักหน่อยนึงค่ะ จับใบตองขึ้นมา ใครจะห่อลายตรงๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็พับลงมา หนึ่ง สอง สาม ให้แน่นดีค่ะ จากนั้นก็ บีบๆกดๆหน่อยนึง จับทำเป็นจีบ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แหลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็บีบๆกดๆให้แน่นดี อีกข้างหนึ่งค่ะ พอแน่นดีก็จับทำเป็นจีบ พับลงค่ะ นี่ ก็จะได้ ข้าวต้มมัดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ พักไว้ก่อนค่ะ วางใบตองเฉียงๆนิดนึงค่ะ ตักข้าวใส่ลงไป เกลี่ยๆออกนิดนึง วางกล้วยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักข้าวมาโปะอีกทีนึงนะคะ หยิบใบตองขึ้นมาค่ะ บีบๆกดๆจัดทรงให้เข้ากันดีก่อน วางข้าวเฉียงๆแบบนี้นะคะ รวบเข้าหากันค่ะ จับพับลงมา หนึ่ง สอง สาม ให้แน่นดีค่ะ พอแน่นดี จับทำเป็นจีบ แล้วก็พับชายลงมานะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ กลับมาอีกข้างหนึ่ง บีบๆกดๆลงให้แน่นดีก่อน พอแน่นดีแล้ว ก็จับทำเป็นจีบเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับชายลงมาแบบนี้นะคะ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นลายใบตองเฉียงแบบนี้สวย หรือใครไม่ถนัดใครยังไม่เก่งห่อลายตรงๆก็ได้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ พอเราได้ข้าวต้มมัดสองกีบนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำสองกีบมาประกบเข้าหากันค่ะ แล้วก็ใช้ตอกของเรา นิ้วโป้งจิกตรงนี้ แล้วก็ใช้ ข้าวต้มมัดหมุน หนึ่ง สอง สาม รอบก่อน แล้วก็ใช้มือหมุนแบบนี้ สอดไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ จากนั้นตอกอีกอันนึงค่ะ ใช้เท่าๆกันนะคะ ปึ๊บให้แน่นดีนิ้วโป้งจิก ข้าวต้มหมุนสองสามรอบ แน่นดีแล้วก็ใช้มือหมุนแบบนี้ ใช้ส่วนที่เหลือก็ มือกดลงหน่อย สอดเสียบ ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการเก็บชายตอกข้าวต้มมัดของเราจะได้แน่นอยู่ดีนะคะ ดึงไปค่ะ นี่ดึงไปแบบนี้ใครจะเก็บไว้ หิ้วถือแบบนี้ก็ได้หรือ ใครจะตัดออกก็ได้นะคะ นี่ แค่นี้ก็ได้ข้าวต้มมัดแล้วค่ะหนึ่งคู่สวยๆแน่นดีไม่มีหลุดแบบนี้เลยค่ะ นำไปเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ พอเราห่อข้าวต้มมัดของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นก็นำมาเรียงใส่ซึ้ง นึ่งให้สุกให้นุ่มดีเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วแต่ใครจะเอาข้าวเหนียวมากเหนียวน้อย ตามชอบได้เลยค่ะ น้ำในซึ้งก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อได้ค่ะ พอเรานึ่งครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะสุกหอมดีแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ข้าวเหนียวแบบเหนียวเหนียวนิ่มๆเลยก็นึ่งต่อชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงได้เลยนะคะแต่ต้องเติมน้ำในก้นซึ้งด้วยค่ะเดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อได้ค่ะ พอสุกแล้วก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้ เย็นๆสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูข้าวต้มมัดของเรากันค่ะ ข้าวต้มมัดของเราก็เริ่มเย็นตัวสักหน่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ สูตรนี้ได้สิบห้าคู่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแต่แล้วแต่ขนาดของแต่ละคนที่ทำได้ค่ะ ถ้าเกิดมัดติดกันก็จะแน่นดีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ นี่ถั่วเหลืองเน้นๆกล้วยน้ำว้าสุกงอมฉ่ำๆนี่แบบนี้เลยค่ะ ข้าวต้มมัดถั่วเหลืองไส้กล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดๆค่ะถั่วเหลืองเน้นๆแบบนี้เลยนะคะเปลี่ยนจากถั่วดำให้เป็นถั่วเหลืองเข้ากันได้ดีอร่อยสุดๆเลยค่ะแถมยังมีกล้วยน้ำว้าข้างในฉ่ำๆเวลาทานคู่กันทุกอย่างแล้วเข้ากันเข้ากันค่ะลองไปทำดูค่ะสูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะหอมหวานมันกำลังดีเลยนะคะ วิธีห่อวิธีมัดง่ายๆให้แน่นดีไม่หลุดไม่ลุ่ยค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ